เดินได้ หลายประเภทครับที่เดินทาง รูปแบบของทางด้านการแสดง นี่ครับ วันนี้เราชมสองคณะครับ ลีลาทางด้านการเปิดไป นี่ครับ สร้างสรรค์ผลงานครับวันนี้ถึงสองทีมงาน โดยทีมงานพี่ขี่สายใหญ่ครับวันนี้ คุณปอบ ผมนี้ตามไปดูครับวัดบางแวกเวลาบ่ายโมง ทำตัวให้ว่างครับอยู่กันทั้งต้นเลยครับ วันนี้มีมังกรหนึ่งตัวครับเทพานำทุ่ง ทีมงาน ลูกหลวงพ่อโอภาสี ลูกหลวงพ่อแพรบนปนกวงอิม ศิษย์หลวงพ่อเกสรโอ้โหนึกก่อนเยอะไปหมด นี่ครับแม่ <laughs> โอ้โห ข้าพรรษาปีนี้ครับมาก บางน้ำชน ขอบพระคุณครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาด นี่ครับพระครูสุนทรธรรมาภิรักษ์ และ เลขาเจ้าคณะแขวงบุคโลพระครู ภัทรวรานุสิทธิ์ แม่ ทางด้านพี่น้องมากมายครับ เราชมทางด้านสิงโตคืนนี้อย่าลืมครับ แต่ด้านทำลายที่สิ่งยิ่งใหญ่สุดอลังการเต็มเวที นี่ครับ ดอกนี้แม่กระแสมาอีกแล้วดอนลั่น ปรบมือครับดาราผ่านแล้ว ดูลีลาครับทางด้านเคาะกอง และทางด้านการเชิดจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ นี่ครับ นะ ก็ทางด้านรูปแบบการแสดงนี่มากมาย จะเป็นทางด้านการแสดงค่ายกล นะครับการแสดงแต่ละครั้งกับทีมงานลูกหลวงพ่อแพร นี่ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณในห้างทวีชัยจริยะเยี่ยมอุดม นะครับทางด้านยศมิตรจริยะเยี่ยมอุดมและยศศักดิ์ตั้งสถาพรนิตมาใจเย็นเย็น ลมมันเย็น เลียข้างเลียขากันเลย นี่นะ ขอบคุณครับผลงาน ทางด้านพิชัยพิจิตรพินเลยครับกับแฟนๆวันนี้เราไม่ได้แข่งขันกันนะครับทั้งสองทีมงาน นะครับเราชม เพื่อความสุขหันษาครับโดยในห้างทวีชัย จัดการยิ่งใหญ่อลังการครับกับบรรดาสิงโต วันนี้ห้าคณะ ตัวสองนะทางด้านสองตัวอีกสองมังกรอีกหนึ่งกระตัวอีกหนึ่งพินแคนอีกหนึ่งนะ นี่ครับดูสรีระมันจะขึ้นยังไงเราตามไปต่อ ไป โอ้ มาแล้ว นี่ครับโอ้ยมันลื่นระวังมันระวัง มันลื่นครับ ทางด้านผ้าปูเลยครับ นะ นี่ครับจับไว้ด้วย ไม่เป็นไรครับ อย่างนั้นแหละ เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะครับ ใจเย็นๆครับแม่ตอนนี้ ชมการแสดงครับลูกหลวงพ่อแพรครับไม่เป็นไร ระวังมันลื่นระวังเพลงผลักได้ด้วยเอออ่ะ นี่นะครับ แต่ด้านการแสดงแต่ละคณะ แล้วก็ ต้องตรวจสอบทางด้านการแสดง วันนี้เราชมกันถึงสองคณะตอนนี้แม่ จะเป็นทางด้านลมมาบวกอีกแล้ว ต้องขอบคุณครับ ผู้มีการสนับสนุนทางด้านขบวนแห่ของวัดบางน้ำชนนะครับในห้างท็อปไลน์ไดมอนด์หรือว่าท็อปไลน์มิวสิก โดยนะฮะทวีชัยจริยะเยี่ยมอุดม เราชมสิงโตครับ ถึงสองคณะด้วยกันนี่ครับมา ใจเย็นๆครับตอนนี้มา ลมพัดมาครับ นี่ครับแม่ขึ้นมาก็เริ่มเหนื่อยครับ ตอนแบบนี้ครับเกาะเรือเล่น รูปแบบของลูกหลวงพ่อแพรครับ แม่ ใจเย็นๆครับลมพัดมานะ นี่ครับโต้ลมแบบนี้ใจเย็นๆนิดนึงไม่ต้องรีบ โดนหลังนี่ก็รับราชการทหาร นะ โดนใบแดงก็ให้ ต้องกลับมาอีกหนึ่งรอบตบมือดังๆครับกลับมาแล้ว นี่ครับ ศิลปินนักแสดงนะครับเวลาไปเป็นทหารก็ต้องรับใช้ชาติ ช่วงนี้กลับมาต้องมาเริ่มต้นใหม่ครับ นี่ครับ มีการลุกหลวงพ่อแพร นี่ครับถือว่าไม่ธรรมดาเอาทีมนะพึ่งนะ ค่อยๆไล่ไปครับแหม เอาวัดจุด นะตบมือกันเป็นกำลังใจครับแหม นะ ดีใจครับทหารใหม่ไปกองแต่สายเลือดจะมีสิงโตอยู่ในใจ นะทุกครั้งที่เจอ กับการแสดงตามงานแห่ ผมจะเองครับ นะทางด้านทหารโอ้ยผมว่าแล้ว ตบมือให้ครับมาหลายสตังค์อยู่โอ้โห นี่แหละครับ ในประเทศไทยมีน้อยมาก เพราะว่ามันแพง นี่ครับ ความสร้างสรรค์ แม่ เราได้ชมครับสีสันแบบนี้ กับการพัฒนา ทีมงานลูกหลวงพ่อแพรครับโอ้โห นี่ครับเราไม่ค่อยได้เจอกันครับนะ บางคณะเขาเก็บองค์ภูมิหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นี่ครับแต่บางทีตรวจสอบไม่ค่อยได้เจอกัน จะเห็นทางด้านนครสวรรค์มี อย่างน้องชายเนี่ยต้นลาลา นี่ครับและทีมงานลูกหลวงแพร แม่ ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ สั่งสรรค์ผลงานครับกับทีมงาน ทางด้านสิงโต ลูกหลวงพ่อแพ้ครับ แม่ ใจเย็นเย็นถึงนาขา หลบมันตาครับบวกสองต้องระวังด้วย ช้าช้า ขอเสียงตบมือครับอ้าวมาแล้ว แผ่นสุดท้ายแล้วยกยาวๆแบบนี้ นี่ครับ ทางด้านความสวยงามครับแหม ขอบพระคุณครับตบมือเป็นกำลังใจครับแหมสวยๆนะ ให้ถ่ายภาพเดี๋ยวไปแชร์กันนะ <laughs> นะอิจฉาคนได้ถ่ายขอบคุณชายทัศนะด้วยหน้าทีมงานบทบน นะเดี๋ยวไปแชร์กันนี่ครับ ภาพสวยๆงามๆครับแห่งวันเข้าพรรษาหรือพี่เลนถ่ายเยอะๆหน่อย อะไรก็ชอบ <laughs> ทีมงานลูกหลวงพ่อแพร นี่ครับแล้วก็ช่วยๆกันครับบรรดาพี่น้องนะเข้าไปเป็นเพื่อนกันนะ ให้กำลังใจกับทางด้านทีมงานนักแสดง นี่ครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับกับทางด้านทีมงานพี่ชัยพี่จุ๊บพี่เหล็ก นี่ครับยืนตรงนี้ได้ตั้งแต่แรกๆมาเลย นะครับขอบพระคุณครับใจเย็นๆโอ้โหท่านนี้ลมมันแรงเพราะเวลาเขาโดดโต๊ะเนี่ยสวนอะไรอ้าว ขาหลังเลยเอออ้าวอ้าวอ้าวนี่สลับสี โอ้โห โอ้โห อ่า นี่ครับ ไปทำการแสดงแต่ละงานที่หลายสตังค์นะครับ เวลาขึ้นเวที ปรบมือครับโอ้โห เนี่ย บางทีเขาขึ้นไปเล่นบนเวทีนะครับเขาจะดับไฟหมดเลย ไฮไลท์อยู่ที่สิงโต นี่ครับมันสลับสี แบบนี้ครับ ความคิดสร้างสรรค์ นะ มี น้อยมากในประเทศไทยเพราะ มันแพงครับ <laughs> บอกตรงๆนี่โอ้โหการทำแล้วเวลาเชิดต้องไฟไม่ดับด้วย นะครับบางทีเราขยับสองทีไฟดับนะมันก็แหมเสียมุดเสียลมวันนี้ครับโอ้โห ทีมงานลูกหลวงพ่อแพรจัดเต็มแบบนี้ดูครับสวยงาม น่าขอบพระคุณอย่างยิ่ง นะ ทางด้านช่างไฟลงไปไหนแล้วเออดูสวยงาม นี่ครับ ไฮไลท์ครับ ขอบคุณในห้างทวีชัยจริยมดมครับทางด้านเฮียสมศักดิ์ทางสถาพรนิตและ ทางด้านเฮียสุมิตรครับ นี่ขอบคุณแฟนๆครับวันนี้ได้ดูสิ่งดีๆครับ ทางด้านวัดบางน้ำชน แม่นี่ครับ พยายามหาทางด้านดอกไม้ครับ นี่ครับตอนนี้ท่านไปไปไหนครับคืนนี้ชมทางด้าน ยิ่งยงยอดบัวงามเพชรสหรัฐมดแดงจริยา นี่ครับเจเน็ตเขียว นี่ครับแม่ทางด้านสิงโตครับตอนนี้ลงมาแล้วแต่เย็นๆครับดูธงด้วย ธงคืนนี้หลายหมื่นอยู่ นี่ครับ ทางด้านต่างประเทศก็จะถือว่าเป็นธงประจำคณะที่มีราคาแพง แม่ นี่ครับ ขอบคุณทางด้านพิชัยนิจพิษนะครับสร้างสรรค์ผลงานตลอด กับลูกหลวงแพรครับ สนับสนุนโดยนายห้างทวีชัยจริยะเยี่ยมอุดมมาเอาครับโอ้ยสะบัด นี่ครับเขากลับมาแล้วครับฐานใหม่ไปกองปรบมืออีกครั้งนะครับ เป็นกำลังใจให้นี่ครับน้องๆนะเพราะว่าการฝึกปรือทางด้านสาวดอกเหมยเนี่ย นะเขาบอกหลายๆสิบคู่ฝ่ายจะเดาใจสักคู่หนึ่งนะ วันนี้เราได้ดูครับถึงสองคณะ นะครับเราไม่ได้แข่งขันกัน แต่อยู่ในสังกัดของในห้างทวีชัยจริยะเยี่ยมโดมครับ พยายามสร้างสรรค์ผลงานให้กับพี่น้องคนทั้งประเทศ นี่ครับกับท็อปไลน์ไดมอนด์ นี่ครับขอบคุณทางด้านเฮียสมศักดิ์นะครับนำทางด้านอาหาร นะบริการทางด้านขบวนแห่ นะครับมากมายครับกราบขอบพระคุณ เสียงดังฟังชัดแบบนี้ครับเวทีคอนเสิร์ตโดยทางด้านเฮียสุมิตร ทีมงานมากมายครับวันนี้ยิ่งยงยอดบัวงามและเพชรสหรัฐและทางด้านทีมงานมดแดงจริยา นะ ฝากฝังผลงานด้วยนะทางด้านการแสดง ตอนนี้ครับทางด้านพญาราชสีห์ครับแม่ทางด้านดอกเอ๋ย ต้องตามไปดูครับเออ นี่ครับแม่ขยับตัว นี่นะครับแม่ อีกดอกใหม่มาแล้วนี่ครับ ภาพสวยๆนี่ครับแม่ทางด้านสิงโต ชอบครับความสวยงาม กับลูกหลวงพ่อแพร นี่ครับ ลีลาความสวยงามครับบนเสาดอกเหมยครับตอนนี้แม่ คืนนี้เราต้องดูครับทางด้านที่ยกย่องบนงามเจนเขียว ทางด้านเพชรสหรัฐและมดแดงจิรพร ขอบคุณทุกกำลังใจครับแม่ ได้ไปสักนิดนะครับ นี่ครับแม่ ได้ดอกเหมยมาแล้วทำยังไงครับเออ นี่ครับแม่ ขยับได้ยังไงครับมองครับฉกแล้วอีกแล้ว กระแทกเข้าคอครับแม่โยนไปแล้ว ปรบมือสักครั้งครับแผ่ผ่านไปแล้ว ดูครับตอนนี้ วันนี้เราดูแค่สองคณะครับช่วงจากต่อตัวถึงห้าคณะยังมีทางด้านคอนเสิร์ตนะครับท่านไปไหนก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านทีมงานท็อปไลน์มิวสิก นะครับโดยในห้างทวีชัยจริยาเยี่ยมบุญดมและทางด้านเฮียสุมิตรนะครับเฮียสมศักดิ์ตั้งแต่วันนี้ครับจัดยิ่งใหญ่ครับ งานแห่เทียน วัดบางน้ำชนครับแม่วันนี้ หลวงหลวงพ่อแพรครับดูครับสีสัน แม่เราวางด้วยโต๊ะมันลื่นนะครับ ตามมาเลยครับตามมา ตามมาดู ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆขอเพื่อนตบมือให้ลูกหลวงพ่อแพร นี่ครับคัดสรรสิ่งดีๆครับ.